รู้หรือไม่สัญลักษณ์ที่หน้ายางบอกอะไรบ้าง สวัสดีค่ะอ๋อม HONDA MASUK นะคะ วันนี้อ๋อมจะมาแนะนำวิธีการดูรายละเอียดยางเพื่อให้เหมาะสมกับล้ออลลอยและได้มาตรฐานของตัวรถ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดหัวใจให้กับช่องมาสุขของเราด้วยนะคะ อันดับแรกแนะนำวิธีการเติมลมยางรถแต่ละรุ่น ยกตัวอย่าง Honda CR-V คันนี้ค่ะ เพจข้อมูลการเติมลมยางของรถแต่ละรุ่นจะอยู่ขอบประตูด้านขวาของผู้ขับค่ะ เรามาดูวิธีการอ่านเพจการเติมลมยางกันค่ะ การบันทึกปกติเราจะเติมลมยางที่ล้อหน้า 33 ปอนด์ ล้อหลัง 30 ปอนด์ หากมีการบรรทุกหนัก เราจะเติมลมยางหน้าที่ 34 ปอนด์ และล้อหลังที่ 36 ปอนด์ค่ะ นอกจากการเติมแรงดันลมยางที่ถูกต้องแล้ว อย่าลืมตรวจเช็คยางอะไหล่ทุกๆ 6 เดือน และควรเติมลมยางไว้ที่ 60 ปอนด์ด้วยนะคะ อันดับที่ 2 เรามาดูรายละเอียดของข้อมูลยางกันค่ะ การเลือกใช้ยางควรสังเกตสัญลักษณ์มอก.นั่นหมายความว่ายางรถยนต์เส้นนี้ได้ผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูวันเดือนปีที่ผลิตยางกันค่ะ จะมีตัวเลขทั้งหมด 4 ตัว 2 ตัวหน้าบอกถึงสัปดาห์ที่ผลิต 2 ตัวหลังบอกถึงปีคริสตศักราชที่ผลิต นั่นหมายความว่ายางเส้นนี้ถูกผลิตขึ้นสัปดาห์ที่ 43 ของปี 2020 ค่ะ เรามาดูขนาดยางกันค่ะ ตัวเลขชุดนี้สามารถบอกขนาดยางได้ 3 อย่าง เช่น 235 บอกถึงหน้ายางที่สัมผัสบนท้องถนน 60 บอกถึงขนาดความสูงของยางหรือแก้มยาง R18 สามารถใช้กับล้ออลลอย 18 นิ้วค่ะ ถัดมาตัวเลขชุดนี้คือดัชนีความเร็วและน้ำหนักที่ยางเส้นนี้สามารถรองรับได้ค่ะ ซึ่งรถแต่ละรุ่นจะใช้ขนาดยางที่มีดัชนีความเร็วและน้ำหนักที่แตกต่างกันค่ะสำหรับการเลือกใช้ยางเส้นต่อไป ควรเลือกใช้ยางที่เหมาะสมกับตัวรถ เพื่อสมรรถนะในการขับขี่ที่ดี ถึงแม้ว่ายางรถยนต์ของเราจะมีดัชนีความเร็วและน้ำหนักสูงแค่ไหน เราควรที่จะต้องขับรถด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางทุกเส้นทางค่ะ สำหรับคลิปนี้อ๋อมขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ